อ่าวันนี้เราจะตามติดชีวิตพี่หนูดีหนึ่งวัน ว่าพี่หนูดีทำอะไรบ้าง เช้ามาพี่หนูดีทำอะไรคะ
ตื่นมาใช่ไหมคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำ
<laughs> ยังไม่ได้อาบนะ
แล้วก็ค่ะ
อ๋อวันนี้พี่หนูดีทำน้ำ อี เอ็ม หมักให้ป๊าป๊าใช่ไหมคะอ่าเพื่อที่จะทำดินปลูกอ่าตาแบรนด์แบรนด์ของน้องหนูดีเองนะคะ ชื่อดินหนูดี ดินดีต้องดินหนู ด
ดี
ี นะนี่คือน้ำหมักนะคะ
ตามชีวิต
อ๋อโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะตามติดชีวิตพี่หนูดีหนึ่งวันนะคะทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลย อ๋อ ตอนนี้เด็กๆช่วยกัน ผสมน้ำ อี เอ็ม นะคะ โดยวิธีการก็คือการคน
ตามติดชีวิตหนูสามคน
หรอ
เอาเร็ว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 
ถึง
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังเนี่ย
อันนี้มีคน
ถ้ายังไม่เสร็จไม่ได้กินข้าวนะไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะใช่ไหม
อ๋อ <laughs> มีคนกำกับอยู่นะคะตอนนี้
อันนี้ทำดีๆทำดีๆทำให้มันถึงพื้นที่
<laughs> ใช้แรงงานเด็กนะ ใช้แรงงานเด็ก
เออ
ป๊าป๊าใช้แรงงานเด็ก
อันนี้อะไรนี่อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ค่ะ
อะไร
ว้า
ทำดีๆนะ เออเดี๋ยวจะซื้อแพมเพิร์สให้หนึ่งห่อ
อะไรอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดติดตามให้มันอยู่ดีด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย